ป้านิดว่างก็เลยมาทักทายกัน ผ่านมาก็แวะให้กำลังใจป้านิดแหน่เด้อจ้าเด้อ คุยกันยามแลง เข้ามาไลฟ์สดเนาะ มีหยังก็พิมพ์เข้ามาจ้า ถ้าผู้ชมก่อนนะจ๊ะเนาะ เป็นจั่งใดน้อกินข้าวแลงกันละไปน้อ ผ่านมาก็แวะเข้ามาคุยกันเนาะจ้ะเนาะ เป็นจั่งใดมื้อนี้ เฮ็ดงานเมื่อยบ่ ทักทายกันทั่วเนาะ อีสานใต้เหนือ ภาคกลาง ผ่านเข้ามาเห็นป้านิดกะเข้ามาให้กำลังใจได้เด้อจ้าเด้อ ทักทายเฮ็ดหยังดีล่ะ ป้านิดก็ค้าขายเนาะ ขายส้มตำ อาหารตามสั่งอยู่กับบ้านจ้ะ พอมีเวลาก็เข้ามาไลฟ์สด ทักทายกันเนาะ เฮ็ดคลิป YouTube เฮ็ดคลิปเรียว สวัสดีจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า แวะเข้ามาทักทายป้านิด ขออนุญาตเว้าภาษาอีสานเนาะจ้าเนาะ ถนัดเนาะ ตามสเต็ปเจ้าของ <laughs> ภาษาไทยก็เว้าได้อยู่จ้า แต่ก็สิถนัดภาษาอีสาน ก็ขอเป็นแบบแนวของเจ้าของเนาะ มันจั่งบ่กดดัน มันจั่งเว้าได้ถูก ผิดพลาดก็ขออภัยเด้อจ้าเด้อ คันเว้าไปบ่ถูกก็ได้ กินข้าวกันละไปจ้า เฮ็ดงานกลับมาเมื่อยบ่ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาหรือว่าทำงาน โรงงานหรืออิหยังก็ทักทายกันเข้ามาได้เด้อจ้าเด้อ ทักทายเข้ามาบอกกันได้ ป้านิดก็สิได้ตอบ เว้าผู้เดียวก็บ่มีแนวเว้าเดะ <laughs> คันทักเข้ามาเออก็ได้ตอบจั่งซี้นะคะ ถามมาตอบไปจั่งซี้เนาะ ยังบ่ทันได้มีโอกาสออกสถานที่ข้างนอก แนะนำสถานที่ สถานที่ที่ประจวบนี่ก็มีหม้องเที่ยวหลายเด้ วัดก็หลายจ้ะ แถวนี้วัดดังก็คือวัดหลวงพ่อในกูด ท่านศักดิ์สิทธิ์เนาะ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะไหว้ได้อจ้ะเด้อ อยู่สี่แยกกุยบุรีพอดีเลย อยู่ติดถนนล่ะค่ะ คันขาลงใต้ก็อยู่ขวามือค่ะ สี่แยกพอดี คันขาขึ้นกรุงเทพก็จะอยู่ซ้ายมือ เลี้ยวเข้าน้อยเดียว ติดถนน เข้าไปบ้าน วัดเพิ่นสะอาดสะอ้านจ้ะ ได้มีเวลาหรือว่ามีโอกาสไปวัดวันพระวันหยังก็เข้าไปกราบเพิ่นจ้ะ ก็สิถ่ายไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งซุเที่ย เป็นอัดวิดีโอไว้ก็เฮ็ดคลิปนะคะ เฮ็ดคลิปลง ลางเที่ยไปใส่บาตรก็บ่ได้เติมเน็ต คันอยู่บ้านก็มี Wi-Fi ก็เลยใช้อัดวิดีโอมาแล้วก็จั่งค่อยส่งคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เว้าถึงเรื่องจังหวัดประจวบ ที่ว่ามีที่เที่ยวก็น้ำสะอาดก็อยู่อ่าวเมืองนาวจ้ะ ที่ให้เด็กน้อยเล่นหรือว่าคนสิมักไปเล่น เพราะพื้นที่มันสะอาด แล้วก็เป็นในค่ายทหาร บ่อันตรายจ้ะ กับข้าวก็แซ่บ แต่ก็บ่รู้ว่ามันสิแซ่บซุร้านบ่ แต่ป้านิดก็มีไปนั่งกินก็คืออยู่ใกล้ๆกับปั๊มปอตอทอค่ะ อาหารเพิ่นก็สิแซ่บอยู่แล้วก็บ่แพงปานใด ไปก็สิมักไปนั่ง พาเด็กน้อยไปนั่งแล้วก็สั่งอาหารมา เพิ่นมาส่ง พาเด็กน้อยนั่งเบิ่งเด็กน้อยเล่นน้ำ บ่อันตรายค่ะ เราก็นั่งเบิ่งน้ำมันบ่ลึกปานใด แต่น้ำสะอาด คันวันธรรมดาก็คนก็สิบ่ค่อยพลุกพล่านหลายปานใด ถ้าวันเสาร์อาทิตย์คนก็สิหลายจักหน่อยจ้ะ นี่ส่วนมากวันนี้ก็สิไปวันธรรมดา เพราะเสาร์อาทิตย์คนมันหลายก็สิบ่ค่อยมักค่ะ ไปวันธรรมดาก็นั่งสบายๆ เวลาผ่านไปธุระก็สิแวะเข้าไปพักผ่อนแป๊บหนึ่ง แล้วก็กลับ เพราะว่าจากกุยบุรีไปจังหวัดประจวบก็ประมาณสามสิบ สามสิบสองกิโลค่ะ เพราะว่าอ่าวบักนาวนี่อยู่ในตัวประจวบพอดีเลย แยกเข้าไปน้อยเดียว ค่ายทหารนะจ๊ะ แนะนำสถานที่วัดก็มีวัดกุย วัดวังยาวค่ะ ที่มีหลวงพ่อเบิ่ม ท่านก็ศักดิ์สิทธิ์คือกัน และวัดกุยเหนือ วัดอูตะเภา อยู่แถวนี้วัดหลายจ้ะ คันไหว้เก้าวัดแป๊บเดียวจ้ะ วัดปงกระสังกับวัดหลวงพ่อพานค่ะ ท่านก็ดัง อยู่ในตำนานของกุยเนาะ และอีกวัดหนึ่งก็ดังค่ะ วัดหลวงพ่อยิด วัดหนองจอก ใครผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะไหว้เด้อจ้ะเด้อ ขอพรท่าน ท่านก็ศักดิ์สิทธิ์ เฮาสิขอหยังก็ขอเพิ่น แถวนี้เพิ่นก็ศรัทธาเนาะ วัดหลาย วัดเขาแดง แล้วก็มีวัดลอดประดิษฐ์ วัดปากคลองเกี่ยว วัดทุ่งน้อย หลายวัดค่ะ หลายวัด ผ่านไปผ่านมาก็มีทางผ่านนี่ก็สิมีวัดสำโรง วัดเขาลันทมค่ะ แถวนี้เนาะที่ฮู้จัก วัดเขาแดง วัดหุบตะโคด วัดหุบตะโคดก็เข้าไปประมาณจากยี่สิบ เอ่อ กะประมาณจากยี่สิบห้ากิโลค่ะ จากแยกถนนเพชรเกษมเข้าไป แต่วัดเพิ่นก็งาม แล้วเข้าไปทางนั้นก็มีหม่องเที่ยวหลาย ก็สิมีถ้ำพญานคร ถ้ำไส้ ถ้ำแก้ว แล้วก็หาดสามพระยาค่ะ เป็นหาดที่เพิ่นดูแลทหารดูแลจ้ะ ก็สิงาม ผู้ใดว่างแวะผ่านไปผ่านมาก็แถวนี้ก็แวะได้เด้อจ้าเด้อ เข้าไปก็บ่เลิกปานใดดอก คันสิเที่ยวเขื่อนก็มีเขื่อนยางชุมค่ะ บรรยากาศดียามแลงค่ะ ยามแลงบรรยากาศดี แล้วก็ใกล้ๆกันก็มีเขื่อนคลองบึง เขื่อนคลองบึงก็มีที่พัก เป็นบ้านเป็นหลัง แล้วก็สิกางเต็นท์นอนก็ได้ค่ะ บรรยากาศดี แถวนี้ก็สิมีหม่องพักกางเต็นท์ก็สิมีหาดขามแค้ม เด่นตะลิงแดง มีหลาย มีหลายหม่องค่ะ อยู่ใกล้ๆนี่ก็เข้าจากถนนเพชรเกษมน้อยเดียวเข้าไปที่พักหลาย หรือสิไปเบิ่งช้าง บ้านร่วมไทยอะค่ะ อุทยานช้างป่าก็มี เข้าไปก็สิมีรถพาเที่ยว แต่ก็เสียค่าจ้างเขาอะเนาะ ตอนนี้จักเท่าใด ปานนี้บ่ได้ไปโดนแล้ว ช้างป่า เวลามีงานก็สิขึ้นไปเที่ยว แต่มันก็ไกลจากถนนเพชรเกษมเข้าไปก็ไกลเติบประมาณ สามสิบ กิโลได้เนาะ แยกขึ้นไป แถวบ้านรวมไทยค่ะ ตรงไอ้ที่อุทยานช้างป่าเข้าไปเนาะ อืม อยู่ต่างจังหวัดก็ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเราก็อยู่แบบบ้านๆเนาะ อาหารก็บ่แพงปานใด อาหารตามสั่งอิหยังจั่งซี้ก็บ่ค่อยแพงปานใด ก็พอสั่งกินได้ค่ะ แถวบ้านป้านิดนี่ก็สิมีที่พักสามหม้อง มีหนองหมูเห่า สุดทางรัก แล้วก็พัฒนารีจ้ะ ที่พักรายวัน ห้องพักก็เลือกเอา ราคาก็มีขนาดพอพักได้ ต่อคืนก็สิสามร้อยห้าสิบมั้ง แล้วก็สิมีรายชั่วโมง แล้วก็สิมีสุดทางลักก็สิเป็นคล้ายๆกับรีสอร์ท เพิ่นมาตรฐานแหน่ก็สิมีห้องแพงขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งก็คือบ้านเป็นหลังก็มี แล้วก็เป็นห้อง วี ไอ พี ห้องธรรมดา แล้วแต่เพิ่นราคาเพิ่นเนาะ ก็เข้ามาก็แวะมาก็มีที่พักที่หยังข้างในค่ะ บ่ไกล พักผ่อนกัน วันหยุดอยากมาเที่ยวก็ลงมาได้เลยจ้าเด้อ แนะนำสถานที่ วันหยุด มื้ออื่นก็วันศุกร์แล้ว เสาร์อาทิตย์ บ่ไกลจากกรุงเทพค่ะ กุยบุรีนี่ก็ประมาณขับรถเรื่อยๆก็ประมาณสี่ชั่วโมง คันขับเร็วแหน่ก็สิสามชั่วโมง คันป้านิดขึ้นกรุงเทพก็สิประมาณสามชั่วโมงครึ่งถึงสี่ชั่วโมงค่ะ ขับไป เพราะว่าป้านิดสิมักไปตอนกลางคืน รถมันบ่ติด <laughs> คันกลางเว็นขึ้นกรุงเทพก็จ้าแม่นติดแฮง เบื่อ เบื่อรถติด คันออกจากกรุงเทพป้านิดก็สิออกจากประมาณตีสี่ตีห้า คันมาเลยกรุงเทพมาแล้วก็บ่ค่อยติดนะคะ ก็สิประมาณนี้ <laughs> เป็นคนเบื่อรถติด มาอยู่ต่างจังหวัดซะเคยแล้วนะ เฮาไปไสมาไสก็ขับรถก็ปื๊ดเดียว ไปตลาดก็ปื๊ดเดียว รถมันบ่ติดเนาะ คันกรุงเทพซั่วสิไป ซั่วสิขยับไปแต่ละหม้อง โอ้ย นายหลาย <laughs> เบื่อ เบื่อรถติด ก็ชินไผชินมันเนาะ เฮามาอยู่ต่างจังหวัด เฮาก็ชินต่างจังหวัดละ คันว่าเข้ากรุงเทพก็บ่ค่อยอยากเข้า เบื่อรถติด คันผู้อยู่ชินแล้วก็ธรรมดาล่ะ คันจั่งเราไปก็โอ๊ยเนาะ สั่วสิขยับไปได้แต่ละหม้อง สั่วสิไปได้แต่ละแยก ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีจ้า นี่ก็ไล่มา สิบสอง นาทีแล้ว สิบสอง สิบสาม นาทีแล้วเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ก็สิพยายามเข้ามาไลฟ์ซุมื้อค่ะ เพราะว่าอยากฝึกการไลฟ์สดจ้ะ เพราะว่าเว้าบ่ค่อยเก่ง ก็สิพยายามหาคำเว้าเนาะ หาคำเว้ามาเว้า มาเว้าสู่พี่น้องฟัง เพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดแบบหวยแบบอิหยังคือของเพิ่น เราเฮ็ดบ่เก่งขนาดนั้นน่ะจ้ะ แต่ปานนี้ก็ทำช่องตอนเช้าก็สิร้องเพลงเนาะ ร้องเพลงแล้วก็ส่งเพลงมื้อละสองเพลง คันมื้อใดบ่เจ็บคอก็สองสามเพลง แล้วแต่ แล้วแต่อารมณ์พาไป <laughs> แล้วแต่เสียงพาไป ลางเที่ยร้องได้เพลงสองเพลงก็เจ็บคอแล้วก็เลยต้องหยุด เพราะว่าเราต้องร้องซุมื้อ รักษาเสียงไว้ เสียงก็บ่ดีดอกจ้ะ แต่มักหลาย ที่ว่าเฮ็ดช่องไว้นี่ก็เพื่อความบันเทิง ชอบของป้านิดมักหลาย สั่งไว้ว่า สั่งลูกไว้ว่า คันแม่เป็นหยังก็เอาเพลงนี้เด้อ ช่องของแม่นี่ไปเปิดว่ะ <laughs> ลูกบอกว่า เออ แม่มีความคิดที่สร้างสรรค์ มักอิหยังก็บอก <laughs> ก็สิเท่านั้นตั่วเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้า
พี่ไม่เห็นด้วยเลย กับสิ่งที่จีนเนี่ยเขาเข้ามาล้อมเมือง